I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดีได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ krixi กันนะครับผม แต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ลุ้นมากๆนะครับ เพราะว่ามีช็อตที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาเพกล้าเล่น flick เข้าไปยกอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ช็อตจบเกมนะครับ ผมบอกเลยว้าวมากๆนะครับ fight เดียวคือไหลจบบ้านเลยนะครับผมส่วนเกมจะสนุกยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้รับชมเป็นตัวเกมนะครับ ส่วนเซตไอเทมรูนพลังแฝงผมก็ได้แปะไว้ตามนี้เลยนะครับส่วนรูนนะครับรูนเนี่ยก็จะเป็นรูนเจาะเวท แปดสิบแปด นะครับผมสีแดงเป็น Desolate สิบ เม็ดนะครับสีม่วงสปิริตสิบ เม็ดสีเขียวเป็น Strength สิบ เม็ดนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องเรามากดไลค์หรือว่ามากดติดตามช่องของเรานะครับมันเป็นการ support ผมทางอ้อมนะครับผมมันจะทำให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ YouTube เนี่ยก็ได้มีระบบ Super Thanks แล้วนะครับผมสามารถกดสนับสนุนกันมาได้นะครับส่วนใครที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับผมก็สามารถกดสนับสนุนกันมาได้นะครับผมเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักใช้นะครับผมส่วนเวลาที่ผม stream เนี่ยก็จะได้แบบเป็นชื่อสีเขียวมีอีโมจิไว้ส่งเล่นๆขำๆกันนะครับผมส่วนใครที่ต้องการหาเพื่อนเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาที่ Discord ผมได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคโอเคครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมกดห้านะครับผมก็จะมีเพื่อนผมด้วยแล้วก็น้องผมนะครับแล้วก็เป็นพวกแก๊งหมาป่านะครับผมที่สมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับเวลาที่ผมว่างๆเนี่ยผมก็จะมาชวนคนที่สมัครสมาชิกเล่นนะครับผมโอเคเกมนี้เราก็ได้เล่นเป็นตำแหน่ง mage นะครับผมเล่น mage ใน patch นี้นะครับก็พยายาม ช่วยป่าเอา object แล้วก็ช่วยทีมนะครับผมเลนไหนแหลมเลนไหนต้องการความช่วยเหลือ เราต้องไปให้เร็วนะครับโอเค พอเราเคลียร์กลางเสร็จผมจะโฟกัสปูก่อนนะครับ เพราะว่า krixi เป็นตัวหนึ่งที่ตีปูได้ค่อนข้างง่าย การที่เราเอาปูเนี่ยมันจะช่วยเร่งเลเวลสี่เราได้เร็วด้วย เราจะเลเวลสี่ทัน fight มังกรนะครับ ตรงนี้ mage เขาเดินขึ้นไปซัดข้างบนด้วยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ติ๊กบอกน้องเขาด้วยนะครับ ผมก็พลาดนิดนึงนะ จริงๆต้อง ได้ไหมงัด โอเค งัดแล้วตัน ตันเสร็จแล้วหนึ่งเรียบร้อยครับผมเก็บ kill มาได้นะครับ เทนยังไงเพื่อน น่าจะไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่า skill เราหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคือผมก็แค่รอเบลดัมเขางัดก่อนเนาะ แต่เหมือนว่าเขาจะงัดช้าไปหน่อยนะครับ โอ้โห พี่เทนไถอย่างงามครับช็อตนี้แล้วงัดมาแล้วผมงัดต่อครับผม ก็เสิร์ฟกันไปนะครับตรงนี้ เทน passive เด้งแล้วนะครับผม สวยนะ ถือว่าเราซื้อ passive เทนมาได้แล้วนะครับ การที่เทนเสีย passive เนี่ย ในช่วงต้นเกมเนี่ยเทนจะเบาบางนะครับผมก็ไม่ได้เบาบางขนาดนั้นแต่แบบไม่ได้ถึกจนแบบถึงขั้นฆ่ายากเพราะว่าเสีย passive ไปแล้ว passive ของเทนเนี่ยมันค่อนข้างเด้งเลือดค่อนข้างโกงนะครับมันเลยเป็นตัวหนึ่งอ่ามันเลยเป็น skill ที่ทำให้เทนเนี่ยถึกมากๆนะครับเห็นปะตอนนี้เราเวลสี่แล้วนะครับผมซึ่ง mage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังเวลไม่สี่เลยนะครับ ก็ดักครับผมน่าจะได้หนึ่ง kill นะครับ ไม่มีใครเดินมาเลยนะครับแสดงว่าเขาระวังนะครับผมแพนด้าจ่อที่จะ gank เลนล่างนะครับเบลดัมเราก็สี่แล้วนะครับผมไม่มีคนมาจริงๆนะครับฝั่งนู้นนี่โอเคเจอแล้วครับผมเรา flick เล่นนะโอเคน่าจะได้นะครับผมตายหนึ่งครับตายสองหรือเปล่าตายสองครับผมเอเลนดอร์ครับผมรอรับผีเสื้อครับโอ้โหจริงๆช็อตเนี้ยคือเบลดัมอ่ะต้องรอรับผีเสื้อนะเพราะว่าไฮยาเตะไล่ให้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรผมไม่มี stun ด้วยเมื่อกี้เนี่ยไม่งั้นผมน่าจะได้นะครับแต่ว่าแพนด้าก็มาเก็บงานให้อยู่ดีนะครับก็เท่ากับว่าแพนด้าเนี่ยเขามาแก้ข้อผิดพลาดของทีมนะครับช็อตมังกรนะครับทำไมผมถึงกล้าเล่นทุกคนก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นโดนมังกรตวัดหาง stun นะครับผมก็เลยเล่นเร็วเลยนะครับกด ulti แล้ว flick แล้วยกเลยนะครับผมก่อนที่จะ flick เข้าไปยกกด ulti ก่อนนะครับจะเข้าไปยกได้ง่ายขึ้นนะครับผมเวลาที่ผม flick เข้าไปเนี่ยผมค่อนข้างชอบจะกดยก auto เลยนะครับมันก็โอกาสได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสพลาดก็มีนะครับตรงนี้ก็จ่าย damage แบบคุ้มๆนะครับผมฝังได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีงัดนะครับผมโอเคเราก็วิ่งกลับเลนกลางของเราเหมือนเดิมนะครับบูทเนี่ยก็จะออกเป็นบูทแวนนะครับผมเพราะว่าเราต้องการที่แบบเดินเกมเร็วนะครับ krixi เนี่ยบูทแวนเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมแนะนำเลยนะ krixi บูทแวนของดีเลยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเดินเติมเกมได้เร็วนะครับผม เราดักเป็นอเลเตอร์เนาะ ถ้าเลเตอร์ไม่มาเนี่ยเราก็โอเคกะจะป่วนเขาสักหน่อยเพราะว่าผมเห็นเอเลนดอร์โผล่ล่างนะครับเมื่อกี้นี้ แต่ว่ามันมีเทนเฝ้าอยู่นะครับผมเอเลนดอร์เข้าไปเอา อ่าเข้าไปเอา dark นะครับผมตรงนี้เราต้องรีบปิดไว้นะ เราเดินช้าไปหน่อยนะครับ เพื่อนเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับผมพยายามโฟกัสเพื่อนก่อนนะครับ ulti ให้ครับ โอ้โห stun ไม่ถึงหมดทุกคน คือที่ผมเดินมาตรงนี้เพราะว่าตรงนู้นนะผมจะติดเทนกับอเลเตอร์ผมก็เลยต้องเล่นมุมนี้นะครับถ้าเกิดเดินมุมนู้นเนี่ยยังไงก็เข้าไม่ได้มาติดเทนกับเลเตอร์แต่ก็เลยต้องลองพยายามเล่นมุมนี้ดูนะครับแต่ถ้ามี flick ผมบอกเลยนะผมว่าน่าจะได้เอมิลี่มาด้วยนะครับ แต่ผมไม่มี flick เล่นนะครับผม เดี๋ยวเราดักสูงตรงนี้นะครับเพราะว่ายังไงอเลเตอร์ต้องเดินขึ้นบนนี่อันนี้ก็เป็นการอ่านเกมนะครับแต่ว่าบอลดัมช้าไปหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดบอลดัมมาเนี่ยอาจจะฆ่าได้นะครับ คือวิธีการอ่านเกมเนี่ยเวลาที่เคลียร์ creep กลางเสร็จ mage จะต้องทำอะไรต้องเดินไปช่วยเลนที่มันแย่นะครับอย่างเช่นเลนข้างบน creep เข้าป้อมแล้วมันแย่ mage ฝั่งนู้นเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นบนนะครับผมก็แค่ไปดักก่อน นะครับผมเราพยายามคิดให้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามและทำก่อนนะครับผม เกม อาร์ วี มันเป็นเกมแบบนั้นนะโดยเฉพาะตำแหน่ง mage นะครับผม คิดให้ไวทำให้ไวนะครับทุกตำแหน่งอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นป่าหรือ roam พวกตำแหน่งที่ต้องโรมมิ่งอะพวก เดิน gank อะ ต้องคิดเร็วทำเร็วครับผม โอเค อุ๊ยโอ้โหเกือบโดน ถ้าเกิดโดนผมบอกเลยไม่น่ารอดนะเมื่อกี้นี้เพราะว่าเทนมันรอถ่ายแล้วนะครับ เทนอยู่ในพุ่มหน้านะครับผมโอเคเรา skill หนึ่งไล่ที่ไปนะครับ เดินลงมาช่วยล่างนะครับผม เราประมาณยืนอยู่ประมาณนี้ให้ให้แบบให้เราซ้อนทันนะครับเนี่ยจังหวะนี้คือเขาได้มาแล้วเนาะ เราก็เดินมาเลยนะครับเทนติแล้วนะครับเบลดัมงัดโอ้เบลดัมโดนอ่าโดนโดนจับนะครับผม ผมตามจี้ครับ อุ๊ยฝังสองครับผมตรงนี้ต้องได้แล้วต้องได้แล้วครับแพนด้าเหยียบอย่างสวยโอ้โห perfect combo ขนาดผมไม่มียกนะเออแต่แพนด้าเหยียบสวยจัดแล้วฝังสวยฝังสองด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตเบลดัมนะครับแล้วก็ให้เครดิตผมนะครับผมที่ไล่ฝั่งนู้นออกไปนะครับผมทำให้เขาเนี่ยวิ่งรวมกันนะครับผม แต่ก็ต้องให้เครดิตทุกคนนะครับอย่าเอาดีเข้าตัวนะครับผม เล่นดีกันทุกคนนะครับถ้า อ่ามีคนนึงเล่นพลาดคนนึงก็อาจจะไม่ได้ช็อตแบบนั้นนะครับผม อุ้ย โอเค รอดนะครับ นี่เนี่ยเดินตามก็เป็นหนึ่งเจ็บครับผมตรงนี้ เทนยังมาอยู่นะฮะ skill ของ krixi เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับถ้าเกิดใช้ poke ได้ก็ใช้ poke ไปเลยนะครับผมเกมนี้เราก็จะขึ้นเป็นตัดเลือดเนาะเพราะว่าฝั่งนู้นเขามีเทนกับเอมิลี่นะครับผมค่อนข้างรำคาญเทนนะครับจำเป็นต้องมีตัดเลือดนะสู้เทนนะครับเพราะว่ามันเด้งเลือดน่าเกลียดนะครับผม skill หนึ่งไปเรื่อยนะครับดูดิโดนโดน skill หนึ่งไปนิดหน่อยก็เจ็บนะสำหรับตัวเลสเตอร์นะครับ ดักครับผม เอนดอนน่าจะตีตัวเล็กอยู่นะครับ เทเดินเข้ามาแล้วนะครับเดินออกไปนะครับผม พยายามมอง minimap ด้วยนะครับ ก็เอมิลี่อยู่บนนะครับ ตรงกลางถ้าเกิดเราฆ่าคนนี้ได้ผม flick เล่นครับ อุ๊ย โอเค skill พลาดทุกคน คือมันยกถูกแล้วนะ แต่ทำไมมันถึง skill หนึ่งไปหา อาหาลาวิล ถ้าเกิด skill หนึ่งไปหาอเลเตอร์เนี่ย น่าจะดีนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นช็อต auto skill ที่ค่อนข้างมั่วนะครับ ถ้าเกิดผมยกได้ เมื่อกี้นี้ผมลาก skill ไปหาเลเตอร์นี่น่าจะได้ค่าแล้วนะครับผม ผมชอบติด auto skill เวลาเล่นคลิกซี่แบบ flick ยกอะ่ะ เออ ผมชอบติด auto skill คือต้องแก้ตรงนี้หน่อยนะครับ แบบต้องลาก skill เอาอะมันจะได้เป๊ะๆหน่อย แต่มันจะช้าไปนิดนึงนะครับ ต้องพยายามลากบ่อยๆ มันอาจจะชินนะครับผม เฮ้ยเขาจับนะ ผมยกเอมิลี่ให้ครับ เพราะว่าเพื่อนเราจะตาย โอ้โห เพื่อนเราไม่รอดอยู่ดี เติม damage ครับ skill ยกกำลังจะมานะครับสองวิ ตรงนี้รอยกได้ครับ ยกไปสอง ยกไปหนึ่งนะครับผมตายครับ เอนดอร์กลับมานะครับ เข้ามาฆ่าฟอร์เรนเราได้นะครับผม ผม skill ไปครับ เอนดอร์แข็งนะครับผมตรงนี้ ถือว่าซื้อแข็งเอนดอร์ได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผม โอ้โห ปาดเข้าไปตรงนี้ครึ่งหลอดนะครับ อึ๊บ อุ๊ย โดนจับ หาแต่รูด สวย ผมเอาลาวิล โอเค แบ่งหน้าที่กันโคตรดีนะครับผมช็อตนี้ มาดัมกดดันครับ ถ้างัดได้ก็สวยแต่ผมงัดได้นะครับผมตรงนี้ โอเค ulti ครับ ulti ช่วย ulti ช่วย เขาจะขึ้นจากหลุมครับผม และหนึ่งให้แพนด้าเข้ามา โอเค สวย ถือว่าเราแลก roam กับ offlane นะครับ เราได้ offlane เข้ามาคุ้มกว่านะครับผม โอเคเราก็ใช้ skill สอง เอา skill สองเก็บไว้นะครับ แล้วแล้วพยายามใช้ skill หนึ่งนะครับผม เพราะว่า skill สองเนี่ยมันเอามาไว้เบรกพวกที่จะเข้ามาล้วงได้นะครับ ตอนนี้มี flicker แล้วนะครับ มี flicker พยายามหาช็อตเล่นนะครับผม ถ้าเกิดไม่ชัวร์ skill หนึ่งให้โดนสักหนึ่งทีก่อนก็ได้ แต่ตอนนี้คือ combo เอนดอร์ลาวิลอเลเตอร์น่าจะตายหมดนะครับ ชุดเดียวเนี่ย เพราะว่ามันแรงนะครับ เราซ้อนข้างบนได้นะ เอนดอร์เหมือนจะเล่นลึกเกินไปนะ แต่แบบมีเทนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขากล้าเล่นลึกเนี่ยยังไงเขาก็ต้องมีเทนนะครับผม มีคนซ้อนนะครับ แพนด้าเอาให้นะครับผม โอเค น่าจะ burst ร่วงครับตัวนี้ เหลือเอนดอร์นะครับผม อยู่ในป่านี่แหละทุกคน ต้องหาครับ เรารอผีเสื้อครับ กลับมาแล้วครับ รอนิ่งๆครับ แล้วก็จัดไปเลยครับผม หนึ่งยกครับผม เล่นเอน ถ้าเกิดเจอเอนดอร์พยายามโฟกัสผีเสื้อด้วยนะครับ ในบางกรณีอย่างเมื่อกี้เนี่ย เอนดอร์โดนไล่ยังไง เอนดอร์ก็ต้องกลับมาผีเสื้อนะครับ เราก็แค่รอรับผีเสื้อ ต้องมีคนรับผีเสื้อนะ วิธีสู้กับเอนดอร์นะครับ ไม่ใช่แบบวิ่งตามแต่ตัวหลัก แล้วไม่ได้ดูผีเสื้อนะครับ ตรงนี้เราไม่มีคนตีบนเนาะ ไม่น่าจะทันด้วยนะครับ แพนด้าเข้าไปตีครับ แต่ ไม่น่าจะแตกทุกคน โอเค ถ้าจะให้แตกแพนด้าต้องใช้ต้องใช้ ulti ด้วยนะครับ รอดักดูนะครับผม แต่ว่าเขาเหยียบหวานมาแล้วนะ ตรงนี้ก็เปิดโปงความจริงแล้วนะครับ ว่าเราอยู่กันเยอะนะครับ เทนน่าจะเอานะ ใช่ไหม ไม่นะทุกคน เอเลนดอร์เดินมาวะ ต้องเล่นวะทุกคน โอเคได้ครับ เทน flick ใส่ โอ้โหช็อตนี้เทนเล่นเซอร์ไพรส์จัดเลยนะ ฝังสวยนะครับ แต่ no damage ปะเนี่ย ได้หนึ่งไหม ไม่ได้ด้วยครับ โอ้โหช็อตนี้เสียอยู่นะครับผม ตอนนี้คือป้อมเรานำอยู่นะครับ เรายังไม่เสียกลางนะครับ ถือว่าดีนะครับ แล้วฝั่งนู้นเนี่ยป้อมเนี่ยเลือดน้อยหมดแล้วนะครับ เขาตีมังกรกันอยู่นะครับ ตรงนี้ผมต้องรอมังกรจะตายครับ แล้วเล่นให้ครับ โอเค เพื่อนต่อหน่อย เพื่อน โอเค สวยได้มังกรมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ถือว่าคุ้มจัดจัด ช็อตนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนไม่ตามเนี่ยก็คือยับนะครับ แต่เรามีเพื่อนตามนะครับผม เบลดัมโซนสูงให้นะครับ ก็รอนะครับผม ตรงนี้มีคนนะครับที่ผมติ๊กเนี่ย เห็นปะลาวิวเดินไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะมา contest Dark Slayer กันนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งเสียมังกรไปนะครับ เขาก็ไม่อยากเสีย Dark อีก ถ้าเกิดเขาเสีย Dark อีกเท่ากับว่าโดนสอง object มันจะเหนื่อยนะครับ โดน Dark ที่เอาไว้ดันบ้าน โดนมังกรที่เอาไว้ fight นะครับ buff มังกรเนี่ยเอาไว้ fight ส่วน buff Dark เอาไว้ดันบ้านนะครับผม เทนใช้ ulti เช็คพุ่มนะครับ เขาก็กลัว damage เราเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่กล้าตัวเข้ามาเช็คนะครับผม ตอนนี้ใน fight อ่ะเราพยายามโฟกัสเอเลนดอร์หรือว่าลาวิลหรือว่าอเลเตอร์นะครับ สามตัวนะครับ หน้าที่ที่เราจะต้องโฟกัส เคลียร์กลางได้เลยนะครับ creep ชนก็เคลียร์ไปเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนเข้าผมเข้า อุ๊ย ผมโดนตะข่ายว่ะทุกคน ตายไปเนี่ย โอ้ ล้างสวย โอ้ยใจเย็นใจเย็น ขอร้อง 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 โอเค รอด <laughs> เฮ้ย flick ได้ครับช็อตนี้ อ่าอย่างนี้ไปต่อ ไปต่อสิฮะเฮีย เรียบร้อยครับผม triple kill ช็อตนี้จบเกมเลยหรือเปล่าครับผม ไอเรียวตามาจัดให้ครับตรงนี้ โอ้โห flick ยกอย่างสวยนะครับ ยกตัวโดนสำคัญด้วยนะสองตัวนะครับผม อ่าแล้ว creep ล่างดันด้วยดิ จบล่างได้แล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เจอช็อตนี้เข้าไป โคตรเอา ผมบอกเลย แล้วเอ็นดอร์กำลัง ไม่ใช่ดิ ฟอร์เรนกำลังถ่วง เอาเขากด skill สองว่ะอู้ อู้โคตรแรง ลาวิวแบบยืนไม่ไหวจริง ลาวิวแบบยืนไม่ไหวครับเพิ่งเกิดมาเพิ่งเกิดมาก็แบบจะไม่ไหวแล้วนะฮะ เล่นต่อได้นะครับผมทีมเราครบกว่านะครับทีมก็เลยมีแค่สี่นะครับผมเทนตอนนี้เกิดมาแล้วนะครับลาวิวก็โดนผมเอาไปครับผมหนึ่ง skill จะล้มนะครับโอ้โหฝั่งโคตรสวยช็อตนี้ก็รอเสิร์ฟแบบสวยๆเลยฮะช็อตนี้ หลบครับเกือบตายเหมือนกันนะครับผม เอายังไงกับเอนดอร์คนนี้นะครับเอนดอร์นี่คนนี้จะกันบ้านยังไงดีกว่าเหลือคนเดียว โฟกัสผีเสื้อนะครับนี่เป็นไงนี่ stun ด้วยไม่อยากให้เขาเข้ามานะครับเขาพยายามจะเข้ามาหาผมอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเข้ามาไม่ได้ติดเพื่อนผมนะครับเกมนี้นี่ก็น่าจะ จี จี นะครับผม โอ้เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับเกมนี้ คือ มีช็อตได้เอาเพย์ค่อนข้างเยอะ นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะครับหรือว่าทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับผม ก็ได้ เอ็ม วี พี เหรียญทองมานะครับผมและเดี๋ยวมาดู damage นะครับผมคิดว่าน่าจะทำ damage สามสิบ บวกอยู่นะครับเพราะว่า เราจ่าย damage ค่อนข้างดียืนตำแหน่งดีมากๆนะครับผมเกมนี้ผมคิดว่าผมพลาดแค่ auto skill นะครับผมที่เหลือนี่คือ timing ดีเลยนะครับ โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนโอ้โหเรียกว่าแบก damage ไว้เต็มกระเป๋านะครับตรงนี้ ก็สกอร์โดยรวมนะครับโอ้โหสกอร์อย่างสวยนะครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด นะครับตองห้าไปเลยนะครับสกอร์นี้ โอเคถือว่าเข้มจัดนะครับเกมนี้โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้นะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ